สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออก เก้าเจ็ดสี่ เลขสองตัวล่างออก สองหก หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออก ห้าศูนย์สาม เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ศูนย์ หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออก สี่ศูนย์ศูนย์ เลขสองตัวล่างออก หนึ่งหก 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 ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ